คิริโตะคุง ฉันน่ะไม่รักเธอแล้วล่ะนะ เราอะเลิกกันแค่นี้เถอะ ทำไมล่ะครับอาสึนะไม่รักผมแล้วเหรอ เออผมเสียใจมากๆเลย ทำไมคุณถึงเลิกกับผมละอาสึนะจัง เธอน่ะ มันอ่อนเกินไป ฉันน่ะจะไปคบกับท่านคิวเลนแล้วแหละ เพราะเรามีความสามารถในการไหลเหมือนกันยังไงล่ะ bye นะ bye bye คิริโตะคุง คุณทิ้งผมไปเหรออาสึนะ ไม่นะ โอ้ ก็ได้ ถ้าต่อไปนี้คุณจะไม่คบผม ผมจะเลิกเป็น player สีเขียว ผมจะกลายเป็น player สีแดงแล้วหันมาฆ่าคน <laughs> เออวันนี้ผมจะมาฆ่าคนในตำแหน่งของ jungle ยังไงล่ะ กูจะฟาร์มและฆ่าทุกคนในเกมทิ้งซะ ล้อเล่นนะครับ ไม่เกี่ยว ก็สำหรับต้นคลิปเมื่อกี้นะเป็นงานเปิดตัวแบบฮ่าฮ่าสุดๆไปเลยนะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว skin คิริโตะเออทุกคนผมได้มาแล้ว skin คิริโตะเออ หมดประมาณพันสามร้อยสิบคูปองนะ แพงเวอร์อะทุกคน แพงอิบอายเลย โอ้แบบว่า แต่ตอนต้นคลิปนี่กูก็เหนื่อยอยู่นะ แบบกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหืม เหนื่อยกันเลยทีเดียว เนี่ยทุกคนโคตรหล่อเท่ skin คิริโตะ แวววับยิ่งกว่าเพชรอีกนะโอ้ยหล่อจริงๆ แต่ว่าชั้นสุดท้ายอะเกลือไปหน่อยชั้นสุดท้ายผมเปิดครบทุกช่องเลยอะกว่าจะได้มา โคตรได้ยากของยากอะ สำหรับผมนะสำหรับพวกสำหรับคนอื่นที่เปิดอาจจะ เพื่อนผมเนี้ยมีสี่ร้อยก็เปิดได้แล้วเจ็ดร้อยเงี้ยเปิดได้แล้วกูพันสามไอ้หน้า ฝั่งตรงข้ามนาครอสป่าว่ะทุกคน โอ้ยหวานเจี๊ยบ เฮ้ยอยากไปดวลหนึ่งหนึ่งกับฟอเรนติโน่ว่ะ ไปสะเดี่ยวกับฟอเรนติโน่ดีกว่า เอ้ย ถ้าคลิปนี้เสียงแอร์แล้วก็เสียงคนข้างนอกเข้ามาในคลิปด้วยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คิริโตะในตำแหน่ง jungle เออ เราต้องดูนะครับว่าเลนบน เอ้ยเลนของ offlane เนี่ยมันอยู่บนหรือล่าง เราจะไปจบที่เลนนั้นนะเราทำงาน solo queue ฟอเรนติโน่นะ เนื่องจากว่าเหตุผลที่ว่ามันดันหลอกกับเรา โอเคเลนมันอยู่ข้างบน งั้นเราก็ทำการฟาร์มจากล่างขึ้นไปฆ่ามัน เทคนิคการป่าของอเลนก็ง่ายๆนะทุกคน ดูเวลาข้างบน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พอยี่สิบแปดเพื่อตีครบสี่ stack นี่มันจะตีได้สี่ stack พอดีเป๊ะ เฮ้ย มานี่หน่อย ผมโดนเวทป่าทุกคน ไปละ โอ้ เสียเลือดฟรีเลย ทีนี้บูกูล่ะบูยังอยู่ดีโอ้เกือบไปไอ้กระรอกนี่ไอ้เวน เดี๋ยวมึงได้โดนกู พี่ไม่อยากทำร้ายน้องหรอกนะแต่น้องมาเอาเวทป่าพี่ ดีนะพี่เริ่มเลสไอ้บ้าถ้ากูเริ่มบูนะมึงเอาเลสกูไปแล้วเนี่ย
このゲームは遊びじゃないんだ。
บอกแล้วจิตสังหารพี่อะดีกูจะทะลุไหมเนี่ยฮึบเฮ้ยทะลุอ่ะไอ้ยาติดขื่อมานี่อายเขาเลยนะ โอ้เมดมึงไม่เหลือคีย์ให้กูแท็กเลย อะไรวะ แต่แค่มีอารัมด้วยฆ่าทีมตัวเองยากหน่อย นี่ไงตัวต้องฟาร์มอย่างเร็วไปเอาอันนี้กันดีกว่า โอ้ฟอร์เรนกูโดนยับยับไปโดนกดยับเลยฟอร์เรนฝั่งตรงข้าม เฮ้ยสี่เร็วจัดเลย แท็กเลยเพื่อนร่างกายต้องการค่ะโอ้โห first blood ไปแล้วด้วยจังหวะนี้ อุ้ย ดีแรกอุ้ย double kill เลยว่ะฟอร์เรงฟอร์เรงไปไหนฟอร์เรง อู้มีคนเกือบแตก พันนี่แล้ว หนีไปเพื่อน โอ้ผักกูเป็นโลเลยเฮีย อุ้ยจะตายจะตายกูจะตาย เรียบร้อย อาดูอินเพื่อนรักเพื่อน love ulti พี่ยังไม่พร้อมเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันหิวมันหิวเกินขอไปตัวหนึ่งแล้วกันตายไม่ไหวว่ะ เยอะจัง ดีแลกตัวแม่งโคตรปั่นป่วนเลยเฮีย ผักกูเป็นโลปัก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 เลยเฮีย นี่เอฟเฟกต์วิ่ง นี่ไม่ได้อยากได้เลยกูอยากได้คิริโตะแต่มันมาให้กูทำไมก็ไม่รู้เออเฮียเอฟเฟกต์ warp ด้วย เอาลืมใส่ท่าเต้นมาอีกแล้ว นี่สตาร์บอสวิน นี่มนุษย์อาสึนะไม่รักกูกูจะฆ่าหมดทุกคนเลยแต่รอ late game ก่อนเนาะไอ้สอดต้นเกมสู้ไม่ค่อยไหวเลย ต้นเกมยังรวมไม่อย่างเลยฟอร์เรงฟอร์เรง เราอยากเจอนายว่ะฟอร์เรงนายลงมาล่างทำไมฟอร์เรง เอาไหมเอาไหมอุ้ยนาคอสว่ะไอตัวเกะกะอีกแล้วนาคอสเนี่ย
この世界での強さは単なる
เฮ้ยอยากโดนอยากโดนว่ะ เรียบร้อยโดนสองตัวติดไปนาคอส ฮันนี่ลงหัวแล้ว สวย โทษฐานที่นายหล่อเราจะฆ่านาย <laughs> ใครหล่อเราจะฆ่าให้หมดฝั่งตรงข้ามตัวหล่อมีฟอร์เรนลาวิลแล้วก็ดีแลกนะครับ ซึ่งกูว่ากูน่าจะฆ่าดีแลกยากที่สุดแหละ ตัวแม่งผลักปุ๊บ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 ปักเลย เฮ้ย โดนไปนุ่มนาคอสเราไม่เห็นนะว่าหล่อแค่ไหนเพราะมันใส่หน้ากากอยู่แต่ดูจาก skin ซูพีมแล้วกูว่าน่าจะหล่อเอาเรื่องอยู่นะ โดนหัวไป นายเพิ่งอาจแย่งอาสึนะไปจากเราไอ้พวกผู้ชายหล่อๆเนี่ย อาร์ โอ วี อัธนอมันแย่มันเป็นทีมของคนแย่โอ้ โคซีซีอ่ะกูอันตีใส่เพื่อนเฉยไอ้เฮ้ยมันรอดเลย อุ้ย รอดยาก แต่มันไม่ได้เป็นเฮ้ยเอามานิเทล มึงเวทปากกูเหรอมึงเวทปากกูเหรอมึงเวทปากกูเหรอ อืมมึงไม่รอแต่มึงเวทปากกูกูก็ฆ่ามึงอยู่ดี ไม่อ่านมาเวทป่าพี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงเป็นใครมาเวทป่ากูเนี่ย ผีผีผีเฮ้ยฟอร์เรนเอาเยอะว่ะฟอร์เรนเอาเยอะว่ะ สวยเพื่อน ดีแรกดีแรก นายรอแล้วรีแดก ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ปึ๊บเรียบร้อย โอ้พ่ามึงไปโอ้ไม่ไหวว่ะ ตัวแม่งโคตรโคตรกวนตีนอ่ะตัวดีแลกอ่ะ เอ้ยชัดดาวเลยกูได้ได้ดีแลกได้ มึงเล่นกับกูกูจะเปลี่ยนเป้าหมายจากมึงจากฟลอเรนติโนเป็นมึง เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ไอ้เชี่ยนี่ รอของก่อน นาคอสตัวนายพริ้วไม่ใช่เหรอทำไมตัวนายยังน้อยกว่าเราล่ะ เฮ้ยเอานาคอสดิมันห้าวเกิน มึงหิวเพื่อนกูเหรอหิวเพื่อนกูเหรอหิวเพื่อนกูเหรอเอาล็อกแม่งเลยไม่ต้องตัวนี้ไม่ต้องตีก็ได้นะแต่ว่า นั่นแหละนะอย่าโดน damage เข้าใจว่า damage ของไก่อ่ะเออ damage ของไก่ไม่อยากโดนนะครับ แล้วแลนติพี่ cooldown เร็ว เฮ้ยมันไม่เหลือถึงมือเราเลยอะดีแรกเออนายรีบตายไปหน่อยดีแรก อืม ตอนนี้เราจะเอาดีแลกตายสิบนะทุกคนตอนนี้ดีแลกตายหนึ่งว่ะ เอาเรื่องว่ะมันเอาเรื่องอยู่นั้นเนี่ย เป้าหมายตอนนี้คือดีแลกตายสิบนะทุกคน เพราะมันงัดฆ่าเราถึงสองตัวแล้ว สองตัวนี้กูตายเพราะดีแลกทั้งนั้นเลย เรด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 อ้าวเรดมันไปไหน
たかが数字だ。
ไอ้ราวิว มึงกล้าฉกเรดอุ้ยนาคอสมาอีกแล้วกูตาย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  เออกูตายอีกแล้ว มึงซ้อนกันดีจังวะ เฮียนี่ ไม่เป็นไร carry กูแบกอยู่ <laughs> คาเฟนี่กูยิงอย่างแรงเลย ดูป้อมดูป้อมดูป้อมมันไงโอ้หายอย่างไวอะครับ ถ้าดีกว่านี้มึงตีมังกรให้กูด้วย <laughs> ก่อนเมื่อกี้ไม่น่าหิวลาวิวเลยทุกคนน่าจะเข้าไปเอาตีแค่เลสแล้วก็ไป หิวความหิวเป็นเหตุนะปุ๊บ เรสกูไปไหนแล้วยังอยู่ใช่ไหม ดีนะตัวกูไม่ต้องใช้บู อืมไงชุดเดียว เลสเกือบแตก ดีแรกเอาดีแรกมันดิ มันร่ายทีกับกูแล้วดีแรกเนี่ยดีแรก เฮ้ยมันหนีเราทำไมวะ นายนายคิดว่านายรอดหรือเปล่านาย โอ้ดีแรกดีแรก โอ้ไอลาวิวไอเวน เอา มึงเข้ามาเกะกะว่ะ ไอ้เหี้ย เอาดีแหละให้กูดิ มึงช่วยกูก่อนมึงช่วยกูก่อน เฮ้ยสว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 ยดีแหลกเมียนตีไว้เนี่ยตายตายสวย ถึงแม้กูจะไม่มีส่วนร่วมแล้วเถอะดันป้อมก็ได้วะ โอ้ตอนนี้แม่งแทบจะไม่ได้แบกเลยเฮียทีมอย่างเก่งเลย เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรน ขอคิวบนี่ หิวว่ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตาย เฮ้ยสวยสวยสวยคีมาพอดี บันแหลกกลางขอก่อนแล้วกัน เออเนี่ยเออฟอร์เรน มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วนาคอสมึงอีกแล้วเออเรียบร้อยกูตายพลังฟอเรนติโนนี่มันช่าง เอ้ยเฟนิกซ์กวนตีนว่ะมีวาร์ปด้วย ของขึ้นเลยถึงกับของขึ้นเลย โอ้โหกาลีกาลีกูกาลีกระทือ เฮ้ย พริกไหมเนี่ยพริกไหมเนี่ยเผ็ดนะเนี่ย ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ชี้ฟ้าเป็นพริกเรียบร้อยดีแลกตายอีกแล้ว ดีแลกตายสามแล้วแต่ไม่มีกูอยู่ในนั้นเลยกูไม่เคยฆ่าดีแลกสักรอบเลย โอ้ไอ้เหี้ย carry กูยังเกิดเลยอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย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 อ้าวเรียบร้อยเอสว่ะ ถอยมาก่อน เพิ่งแปดนาทีเองนะจะรีบจบไปไหน
この世界での強さは
มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
少ない。
เฮ้ยเพิ่งรีบจบสิเพิ่งแปดนาทีเอง
そんなものよりもっと大事なものがある。
เดี๋ยวมาเอาเมกาคีมาก่อนก็ได้ มึงช่วยกูตีคองหน่อยไอ้สัตว์
Has destroyed a tower.
ดูอินสวยมาก
無茶な差が
ไอ้ไง carry ทีมเรายังเกิดอะพอดีมีป่าดีเกินนะแบก carry กันเกิดทั้งสองตัวเลยเป็นไง carry คนหนึ่งแปดศูนย์เก้าคนหนึ่งหกศูนย์เจ็ด มันไม่ได้ต่างกันเลยเฮ้ยส่วนป่าหกสี่สามเป็นไงก็เก่งเหมือนกันเรียบร้อย carry กูไปแตกไม่ใช่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่นานก็ถึงมือกูแล้วนะเนี่ย ดีแรกอยู่ไหน เฮ้ยดีแรกเราเห็นนายแล้ว อืออือกูจะฆ่ามึง ว่าต้องแลกด้วยเลือดกูหรือเปล่ากูจะฆ่ามึง ดีแรก แป๊บนึงเดี๋ยวกูตีให้รอก่อน มันจะมาฆ่ากูไหมเนี่ย ฆ่าว่ะดูจากทรงแล้วเนี่ย เออเรียบร้อยกูตายกูโดนป้อมตีตายอือ เฮ้ย อาดูอินกูห้าวเกิน ถอยมาไหมเพื่อน
このゲームは遊びじゃないんだ。
มันจะตายเอาได้นะเนี่ย ขอดูเลือดหน่อย ไม่ให้กูดูเลือดด้วยใจร้ายว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยบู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 ขึ้นบูขึ้น ปรับ เรียกแค่นี้กูหนึ่งหนึ่งชนะนาคอสได้ด้วยซ้ำ เอาไปเหล่านาคอสข้าห้าวก็เข้ามา ซุ่มแปะในพุ่มดีกว่าเฮ้ย ผมมึงจะตีคองกันเหรอรีบจังวะ เออมึงตีกันไปเดี๋ยวกูโซนให้โซนด้วย damage แต่โซนอีกคนละฝั่งนะ
何があろうと返してみせる。
มานี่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 โอ้ยอดีนเพื่อนรัก
あの世界。
อดีนอดีนเอ้ยดีแลก โอ้กูว่ากูตายแล้วเนี่ย นาครอสไปเอานาครอสดีกว่านาครอสเป็นเรส
The great dragon has been
นาครอสไปไหนแล้วทุกคนนาครอสเฮ้ยเจอคนรู้จัก อีพ่อมึงผลักกูเป็นอะไรเลยเนี่ยเออไม่รอด โอ้ยเฮียดีแลกแม่งโคตรกวนตีนเลย ได้เลยดีแลกได้เลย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  กูตายเพราะมันอีกแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห เกลียดดีแลกว่ะทุกคน
Legendary!
โอ้จบเกมนี้กูต้องท้ามันหนึ่งหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า skin ของเอ้ย
Legendary!
effect skill มันก็สวยดีนะ
Retreat!
ใจเย็นใจเย็นโอ้ฟอร์เรนแม่งยืนบ่อเลยว่ะเฮียกลัวจัดโอ้โห
An enemy has been defeated. Double kill!
ถอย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 
Retreat!
เทลคาบอโชว์ดิ
俺は俺は。
เฮ้ยมันจะคาบอเฮ้ยเฮ้ยมันคาบอฟอเรนติโน่ได้ว่ะเยส มึงจะจบบ้านกันเลยเหรอวะ เดี๋ยวเรียบร้อย ก็คลิปนี้ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว อันเลนนะซึ่งกูไม่ทำที่อะไรเลย carry กูยังเกิดเลยสัตว์ <laughs> ก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าผมต้องแก้แค้นดีแลกให้ได้ สวัสดีครับ